คำถามอีกหนึ่งใบอุ้ย
มาไวมาก
ตกใจอ่ะเฮ้ยนี่เกือบจะแบบว่าควักออกมาแล้วเก็บใส่เข้าไปแล้วนะแต่ไม่ได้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 เขาเป็นของกันและกันเขาไม่ใช่ของฉัน
ผมหยิบ ผมแอบหยิบผมแอบหยิบข้างหลัง
<laughs> โอเค คำถามต่อไปค่ะถ้ามีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศอยากจะพากันไปที่ไหนคะ
ผมอยากพาต้นไปญี่ปุ่น
อืม
อ่ะต้นอยากพาพี่ยุ่นไปไหน
ผมว่าอเมริกาครับผม
ทำไมอ่ะถามทางนี้ก่อนทำไมถึงไปญี่ปุ่น
เคยไปมาแล้วมันรู้สึกเป็นเมืองที่มันสามารถเดินได้ทั้งวันมันอากาศเย็นอะไรเงี้ยเราสามารถเดินชมวิวซื้อนู่นซื้อนี่ได้แบบ
อ่า
วัฒนธรรมเขาน่ารักเงี้ยแบบอยากพาคนที่ รู้ใจพาไปด้วยแบบเออเห็นสิ่งสวยงามอะไรเงี้ย
เอออ่ะแล้วปกติเวลาไปไหนด้วยกันเนี้ยใครเป็นคนถ่ายรูปให้กัน
ก็สลับสลับกันครับ
เดิน19ถ่าย18ช็อต ยังไง
แต่ส่วนมากเราจะแบบแนวเซลฟี่มากกว่าเซลฟี่
อ๋อ
เซลฟี่ให้กันอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
อ่าใช่
อ๋อก็เลยมีแบบว่าภาพคู่ตาม moment ต่างๆตามที่ต่างๆอยู่ตลอดเวลา
ถูกต้องครับ ใช่แล้ว
เออเอาแล้วทำไมคุณอยากพาเขาไปอเมริกา
เพราะว่าค่าเครื่องบินมันแพงดีครับผมก็ให้เขาจ่ายไปเลย
อ้าวคุณให้เขาจ่ายค่าขึ้นแล้วค่ากินค่าอยู่เหรอคะ
ก็เขาด้วยครับผม
เออเออดีนะของเขาก็เหมือนของของเราถูกต้องมากของของเราก็คือของของเราถูกต้องป่ะคุณ
ใส่ซะด้วย
โอเคหยิบไมค์